พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ มื้อนี้เวลาก็ นี่ เวลาตี 4 15 นาทีนะครับ ผมสิพาบักตูบนะครับ นี่ สมุนคู่ใจไอ้ตูบนะครับ ไปเบิ่งเตาถ่านนะครับ นะ ไปเบิ่งเตาถ่านนะครับ นี่ไอ้ตูบมันแล่นก่อนเลยนะครับ ออกหน้าไปเลยนะครับ เห็นบ่ พู้น มันไปก่อนเลยครับ พู้น พู้นน่ะ พู้น ออกก่อนเลยครับ มันรู้จักทางไปนะครับ นี่ ไอ้ตูบมันออกก่อนเลยนะ เอ้า กลับมาหยัง กลับมาหยัง มา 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 ไป ไป เอา ไปเบิ่งเตาถ่านมื้อนี้นะ เวลาก็ดึกพอสมควรแล้ว ตี 4 กว่าแล้วเด้ นะ ผมเบิ่งเวลาเมื่อกี้นี่ ตี 4 15 นาทีนะครับ ของวันที่ 10 นะครับ วันที่ 10 นะ ตี 4 นี่มันจะเป็นวันที่ 11 แล้วเด้ครับนะ เข้าวันที่ 11 แล้วนะครับ วันที่ 11 เนาะ โอ้ เปิดไฟ นะครับ นะ มันสิเป็นวันใหม่แล้วครับ นะ สิเป็นวันที่ 11 ธันวา ปี 66 แล้วนะครับ นะ นี่เดินทางไปนะครับ ไปเบิ่งเตาถ่านนะครับ คือผมสังเกตมื้อวานนี่นะครับ สังเกตเบิ่งเตาถ่านช่วงหัวค่ำนะ มันควันก็สิหมดแล้ว ใกล้สิหมดแล้ว พอดีมื้อนี้ตกดึกนะ สิตี 5 แล้วนะ ตี 4 กว่าแล้ว สิเข้าตี 5 แล้ว ผมก็ย้านว่ามันสิ ควันสิหมดก่อน เดี๋ยวมันสิเป็นเถ้านะครับ ย้านเตาถ่านเป็นเถ้านะ ก็เลยถือโอกาสมาเบิ่งเลยนะครับ นี่ครับ นะ มาเบิ่งครับ มาเบิ่งกันครับ เตาถ่าน ย้านว่ามันสิเป็นเถ้านะครับ มาเบิ่งควันนะ นี่ครับ เห็นไหมครับ มาเบิ่งแปวครับ นี่ เป็นไงครับพี่น้อง แปวนะ สังเกตให้ดีจะเกือบหมดแล้วเด้อครับนี่ แต่ว่าจะมีควันแพร่ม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 ออกมานะครับ นะ คือเบิ่งขึ้นจังซี่มันค่อยสิเห็นนะครับ นี่ แยงไฟขึ้นจังซี่สิเห็นเลยนะครับ ควันไฟบ่ทันหมดนะครับ นี่ เอาแยงไฟฉายขึ้นจังซี่ ควันไฟสิลึบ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 ขึ้น เห็นบ่ครับ นะ แสดงว่าบ่ทันหมดปานใดนะครับ นี่ นี่ ควันไฟพึบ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  แยงไฟขึ้นจังซี่จั่งค่อยเห็นนะครับ นะ แยงไฟขึ้นเทิงๆ นะ ส่องกล้องขึ้นเทิงๆ จังซี่จั่งค่อยเห็นควันไฟนะครับ แสดงว่าบ่ทันพอปิดเด้ครับเนี่ยนะ บ่ทันหมด บ่ทันหมดปานใดนะครับ ยังแหน่อยู่ ดังนั้นเฮาจึงเอาไว้ มื้ออื่นเช้านะครับ นะ อีกประมาณจัก 2-3 ชั่วโมง ก็สิแจ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้สิเข้าตี 5 แล้วนะ ประมาณ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนี่นะครับ ก็สิพอปิดได้นะครับ นี่ เฮาเบิ่งอยู่แปวจั่งซี้ คิดว่าสิหมด มันบ่ทันหมดเด้ครับเนี่ย นะ นี่ บ่ทันหมดปานใดนะครับ เบิ่งคักๆ มันจะเป็นแผ่มๆๆๆๆ อยู่ครับ ควันไฟ ควันแปวนะ แยงไฟขึ้นทางด้านบนจั่งซี้ จั่งค่อยเห็นชัดนะครับ นี่ครับ ควันไฟนะครับ นี่ครับ เตาถ่านนะครับ เป็นเตาถ่านเตาอบนะ เราต้องใส่ไฟ ใส่ไฟสายนะครับ นี่ไฟสายแล้วก็มีไฟโซลาร์เซลล์สองดวงนะครับ นี่ดวงหนึ่งนะครับ นี่อีกดวงหนึ่ง แยงจั่งค่อยเห็นนะครับ นี่ครับ เตาถ่าน เตาอบนะครับ เตาอบขนาดน้อยนะครับ คือเตาอบขนาดนี้ รุ่นนี้ก็สิได้ประมาณ 8 สอบนะครับ นะ ได้ถ่านประมาณ 8 สอบนะครับ เบิ่งให้ดี เบิ่งสังเกตควันแปวนะครับ นี่นะครับ แผบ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 อยู่นะ ยังบ่ทันหมดปานใดนะ นี่ครับ สังเกตข้างบน แยงไฟใส่ สังเกต ยังค่อยจะเห็นคักนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งทางช่องลม เฮาเฮ็ดไว้ส่ำใด มาเบิ่งครับ นี่ นี่ครับ ก็ปิดส่ำนี้นะครับ บ่ได้ปิดหมดนะครับ ปิดส่ำนี้นะครับ บ่ปิดหมด คันถ้าปิดหมดนี่ไฟสิดับนะครับ มันบ่มีช่องลมนะ เฮาต้องจ่งช่องลม จ่งแปว ช่องลมนะครับ ให้อากาศเข้านะครับ ไฟก็สิได้ติดดี ไหม้จนหมดนะครับ นะ พอหมดควัน เฮาก็สิได้มาปิดนะครับ ปิดตรงนี้ แล้วก็ปิดแปวนะครับ ก็สิถือว่าเสร็จภารกิจนะครับ เอารอไว้อีกจักประมาณ อีกจัก 2-3 ชั่วโมง ประมาณ 1 โมงเช้านะครับ จั่งค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ นะฮะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง สำหรับพ่อแม่พี่น้อง ที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ